ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีได้เวลาจับสัญญาสุขภาพกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคแล้วนะครับ คุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเคยสงสัยเรื่องสุขอนามัย และความเป็นอยู่อันดีของจุดซ่อนเร้นของคุณคุณกันบ้างไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่น จริงๆแล้ว topic นี้อาจจะเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกเขินอาย แต่เรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ ถือเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับ เพราะอาจเป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายแสดงออกมา เมื่อจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงมีความผิดปกติ แต่สาเหตุอะไรที่ทำให้จุดซ่อนเร้นของคุณสาวๆมีกลิ่น ช่วงหน้าคุณหมอมีคำตอบนะครับ
ลักษณะผิดปกติเนี่ยเราก็จะสังเกตจากปริมาณนะคะว่ามันมากขึ้นนะคะแล้วก็สีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางครั้งอาจจะเป็นสีเหลืองบางครั้งอาจจะเป็นสีเขียวหรือมีฟองปน
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ปัญหาเรื่องกลิ่นใครว่าเป็นเรื่องเล็กๆ ถ้าคุณยังไม่เชื่อ ลองไปไขความลับของจุดซ่อนเร้นกับแพทย์หญิงธาริณีลำลึก สูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์โรงพยาบาลพญาไทสองกันเลยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยช่องคลอดของผู้หญิงเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีค่าปกตินะคะซึ่งเป็นค่าที่สมดุลนะคะทีนี้เนี่ย ในระหว่างรอบเดือนนะคะหรือช่วงที่มีรอบเดือนเนี่ยมันก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยในช่องคลอดเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียตัวที่เป็นแบคทีเรียตัวที่มีประโยชน์อยู่ในช่องคลอดอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกลุ่มกลุ่มนั้นของแบคทีเรียเราเรียกว่าแลคโตบาซิลัสนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมในช่องคลอดสมดุลค่ะสภาวะความเป็นกรดด่างในช่องคลอดก็สำคัญเช่นกันนะคะซึ่งความเป็นกรดด่างในช่องคลอดเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดนิดหน่อยนะคะค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่ จุดห้า นะคะ ซึ่งค่า พี เอช เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยในช่องคลอดเราเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะของตกขาวได้นะคะ เป็นลักษณะตกขาวปกติไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นขาวๆหรือเป็นใสๆนะคะ จะมีความหนืดอยู่ประมาณหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่สภาวะในช่องคลอดเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันก็จะทำให้มีลักษณะตกขาว มีกลิ่นผิดปกตินะคะ ตกขาวที่เป็นลักษณะผิดปกติเนี่ยเราก็จะสังเกตจากปริมาณนะคะ ว่ามันมากขึ้นนะคะ แล้วก็สีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นสีเหลือง บางครั้งอาจจะเป็นสีเขียวหรือมีฟองปน มีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นมีอาการคันนะคะ แล้วก็มีอาการระคายเคือง เจ็บแสบบริเวณช่องคลอดด้านในหรือด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติเนี่ยควรจะต้องมาตรวจนะคะ ตรวจภายในมาพบแพทย์ มาพบสูตินรีแพทย์ค่ะ
เรื่องราวจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงซับซ้อนไม่ใช่เล่น แต่สงสัยเราคงต้องไปฟังกันต่อวันพรุ่งนี้ เพราะเวลาหมดแล้วนะครับ
ตรงบริเวณผนังช่องคลอดนะคะ มีอาการบวมแดงผิดปกติหรือเปล่านะคะ มีสารคัดหลั่ง ที่เป็นสีผิดปกติหรือเปล่านะคะ เชื้อที่เจอได้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเชื้อราในช่องคลอดนะคะ แล้วก็เชื้อ เอ่อ Trichomonas vaginalis นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีภาวะอีกภาวะหนึ่งเรียกว่า bacterial vaginosis ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เกิดจากสภาวะกรดด่างความสมดุลแบคทีเรียในช่องคลอดเนี่ยเสียไป
แล้วพบกันใหม่กับ Health Check วันนี้สวัสดีครับ